ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง BaoRin นะครับ เช้าวันที่สิบนะครับ วัน พฤหัสบดีวันนี้นะครับ บรรยากาศถนนเพชรบุรีนะครับ ฝั่งขาเข้า ก็มีโอกาสกลับมาเก็บบรรยากาศให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับ ถนนเพชรบุรีอโศกนะครับ ตรงนี้ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะไปถนนอโศก ทางขวาก็จะไป พระรามเก้านะครับ มุ่งหน้าไปทางประตูน้ำนะครับ ถนนเพชรบุรี พอเวลาก็ประมาณสักเก้าโมงนะครับ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่ ไม่สายเท่าไหร่นะครับ นี่คือบรรยากาศถนนเพชรบุรีนะครับ ก็เป็นถนนอีกถนนหนึ่งนะครับ ที่มี ตึกสูงนะครับ เยอะนะครับ ถนนเพชรบุรี ตัดใหม่นะครับ ก็พามาดูบรรยากาศในเมืองนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็พอดีวิ่งงานด้วยนะครับ เข้ามา แถวนี้นะครับ ขากลับก็เลยเก็บ บรรยากาศของถนนเพชรบุรีให้ทุกคนได้ดูกัน ข้างหน้าก็เป็นสี่แยกนะครับ มิตรสัมพันธ์นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าซอยนานา ไปทะลุถนนสุขุมวิทนะครับ นี่รถที่เขาเลี้ยวซ้ายไป ตรงไปก็เป็นประตูน้ำนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป ทางดินแดงนู่นแหละครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขายึดโทรศัพท์มันหลวมนะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ตรงไปประตูน้ำนะครับประตูน้ำเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ถนน ราชดำริราชปรารภนะครับสำหรับข้างหน้าโน้นนะครับ อากาศก็ยังเย็นสบายอยู่นะครับสำหรับกรุงเทพ มหานครนะครับช่วงนี้ ยังไม่ร้อนนะครับ กลางคืนก็ ออกจะหนาวหนาวนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างนะครับ พี่น้องท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับทาง ภาคเหนือนะครับหรือว่า อีสานบ้านเฮานะครับ ก็ ส่งข่าวมาด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้กรุงเทพก็อากาศก็เย็น เย็นสบายนะครับไม่ใช่ว่าเย็นแบบหนาวนะครับ กลางคืนนี่ ก็ไม่ต้องเปิดแอร์กันเลยนะครับสำหรับ ผู้ที่ใช้แอร์นะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้ใช้แอร์นะครับเปิดพัดลม ช่วงนี้ก็ไม่ได้เปิดนะครับอากาศ มันเย็น ภาพก็อาจจะ สั่นๆนะครับแล้วก็ แสงแดดมันจะสะท้อนหน่อยนะครับก็อาจจะ ดู ไม่ค่อยจะ นิ่มนวลเท่าไหร่นะครับ นี่ครับแยกประตูน้ำนะครับข้างหน้านี้นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปถนนราชดำรินะครับไปแยกราชประสงค์ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับไปเพลินจิต สีลมนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปดินแดงไปอนุสาวรีย์ ชัยนะครับ ผมก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับถนนเพชรบุรี ตรงนี้ก็ถึงประตูน้ำแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้างแพลทินัมนะครับฝั่งขวาก็จะเป็น ฝั่งของตึกใบหยกนะครับตลาดประตูน้ำ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับก็จะให้ดูกันยาวๆนะครับจากถนนเพชรบุรีไปนู่นนะครับ หัวลำโพงนะครับเยาวราชกันเลยนะครับสำหรับ วันนี้นะครับดูกันยาวๆนี่ครับห้างพันทิพย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะครับวันที่สิบธันวานะครับวันรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ รถก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนี่ก็สายแล้วนะครับ เก้าโมงกว่า แถวประตูน้ำนะครับนี่ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสถานทูตนะครับอินโดนะครับตรงนี้ ตรงไปแยกราชเทวีนะครับ นี่ครับตึกสูงนะครับเยอะนะครับสำหรับถนนเพชรบุรี วันนี้วิ่งฝั่งขาเข้านะครับ จากแยกอโศกนะครับอโศก ดินแดงนะครับเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแยกราชเทวีนะครับ ก็จะมีเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีเขียว เขียวเข้มนะครับวิ่งกันอยู่ แยกราชเทวีนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปปทุมวันนะครับ เลี้ยวขวาก็ไปพญาไทแต่ว่าตรงนี้เขาไม่ให้เลี้ยวขวานะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับสำหรับจุดนี้ ข้างหน้าก็จะเป็น ตลาดกิ่งเพชรนะครับ แยกเพชรพระรามนะครับตรงนี้ข้างหน้านี้นะครับ ผมก็จะเลี้ยวไปทาง ถนนบรรทัดทองนะครับ นี่ก็อยู่แถว ตลาดกิ่งเพชรนะครับไม่ไม่ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้มา ตรงไปก็ยมราชนะครับข้างหน้า ไปแยกอุรุพงษ์นะครับไปยมราชถนนพระรามหก ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับไปถนนบรรทัดทองนะครับ ไปออกนู่นนะครับพระรามสี่ ถนนเพชรบุรีก็คงจะมาสิ้นสุดตรงแยกนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มาออกถนนพระรามสี่นะครับช่วงถนนบรรทัดทอง ไม่ได้ถ่ายนะครับมัน หันหน้าสู่ดวงอาทิตย์นะครับ ภาพมันมืดนะครับถ่ายตรงถนนพระรามสี่ มุ่งหน้าไปหัวลำโพงนะครับ ก็เป็นเส้นทางเดิมๆนะครับที่เคยรีวิวให้ดูแล้วนะครับวันนี้ก็ ถือว่าผ่านนะครับก็เลย เก็บบรรยากาศมาฝากให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกมหานครนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนมหานคร ฝั่งขวานะครับจะเป็นหัวลำโพงนะครับตรงนี้ สำหรับเส้นทางนี้นะครับก็จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินวิ่งอยู่นะครับ ถนนพระรามสี่ วิ่งไปนู่นนะครับไป เจริญกรุงนะครับไป แถวศรีราช วัดมังกรนะครับไป นี่ครับ สถานีใต้ดิน สี่แยกหัวลำโพงนะครับตรงนี้ตรงไปนะครับ ผมก็จะไปออก ถนนเยาวราชนะครับ ข้ามคลองนะครับคลองผดุงกรุงเกษม แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าเราตรงไปก็จะไปนู่นนะครับวงเวียนยี่สิบสองนะครับ มาเลี้ยวซ้ายเข้า ทางวัดไตรมิตรนะครับ นี่ครับฝั่งขวานะครับวัดไตรมิตรนะครับสวยงามจริงๆวัดที่ทำด้วยหินอ่อนนะครับวัดนี้ พระอารามหลวงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับเฉลิมพระเกียรติหกรอบนะครับนี่ หรือว่าวงเวียนโอเดียนนะครับแถวนี้เขาเรียกกัน ถนนเจริญกรุงนะครับ ก็วนไปนะครับวนขวาไปก็ไปออกเยาวราช มาดูบรรยากาศถนนเยาวราชกันนะครับสำหรับวันนี้ วัน จะว่าวันปกติก็ได้นะครับเพราะว่าหลายคนเขาก็ไม่ได้หยุดงานนะครับวันรัฐธรรมนูญ ที่แน่ๆก็นักเรียนนะครับหยุดเรียนวันนี้นะครับ นี่คือถนนเยาวราชนะครับ แยกเฉลิมบุรีนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปวงเวียนยี่สิบสองนะครับ พานั่งรถเที่ยวนะครับ วันนี้ในกรุงเทพนะครับใจกลางเมือง หลังจากคลิปก่อนๆนะครับ ก็วิ่งรอบนอกชานเมืองนะครับ คลิปนี้ก็วนเวียนเข้ามาในเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือถนนเยาวราช รถก็ ติดอยู่นะครับก็ไหล เรื่อยๆนะครับ ก็วิ่งไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็จะเข้ามานะครับ สำหรับ พี่น้องนะครับทุกคนนะครับ สิ่งไหนไม่ดีก็ให้มัน ปล่อยไว้กับปีเก่านะครับ ปีใหม่เราก็จะได้เริ่มต้น กับสิ่งใหม่ๆดีๆนะครับ ถนนเยาวราชนะครับ ถนนที่ มีตัวหนังสือจีนนะครับ เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็มีร้านทองนะครับ เยอะมากนะครับ อาหารการกินนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับ แถวเยาวราช ของกินขึ้นชื่อเยอะแยะนะครับ ผมก็ไม่เคยมานั่งกินนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ถนนเยาวราชนะครับ วันนี้รถติดนะครับ ถือว่า ยังออกไม่ถึงไหนเลยนะครับ นี่ก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เก้าโมงกว่าๆนี่แหละ ถนนเยาวราชนะครับ มาทางนี้นะครับก็จะเป็นคลองถมนะครับสำเพ็ง และข้างหน้าก็จะเป็นแยกวัดตึก เลี้ยวซ้ายก็จะไป ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปวงเวียนใหญ่ ถ้าตรงไปก็ พาหุรัตน์นะครับหรือว่าสะพานเหล็ก นี่ก็คือแยกวัดตึกนะครับ ผมก็เลี้ยวซ้ายออกมานะครับจะไป ทางวงเวียนใหญ่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามช่องBaoRinนะครับคอยให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด ไลค์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ